ปกติจริงๆพระบิณฑบาตทุกวัน วันนี้พระขอเอาบาตรที่โยมตักเนี่ยให้ญาติโยมได้กินบ้าง ตรงนี้คือจุดที่อาตมาเห็นว่ามันคือเมตตาธรรม ตรงนี้ที่เกิดคำว่าธรรมสัญจร ก็คือเราไปทุกที่ที่เราเห็นว่าตรงไหนขาดแคลนก็ตะเวนไป ตะเวนไปถ้าเจอทางตันเราก็กลับใหม่ มีทางไปเราก็ไป แล้วก็ดู ดูจนเราเห็นว่าบ้านนี้มันมีบ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง เราจะผ่าน กับบ้านน้อยหลังนี้ขัดสนเหลือเกิน เราจะจอดตรงนั้น และเข้าไปถามเขาว่าสิ่งที่เราเห็นมันใช่ไหม และเขาค่อยๆบอกเรา และเราก็จะเข้าไปสัมผัสกับเขา เมื่อมันตรงจุดที่เราจะเข้าไปตรงนี้เราพร้อมที่จะหยิบยื่นทันที อาตมาไปแบบพระหนึ่งคือเมตตาธรรมก่อน และให้เขารับรู้ได้ว่าเรากำลังถามสุขทุกข์ของท่าน มีคนเห็นแล้วว่าคุณกำลังมีปัญหาอะไร คุณบอกเรามาญาติโยมบอกอาตมามาอาตมาจะสอบถามจนจนถึงจุดหนึ่งว่าวันนี้คุณขัดสนจริงๆ ลูกคุณตกงาน ชีวิตคนแก่เจ็บป่วยพอเราเห็นตรงนี้ปั๊บเราจะให้กำลังใจเขาคำว่ากำลังใจเนี่ยมันเป็นจุดทำให้คนเนี่ยอยากอยู่ต่อ แต่พอช่วยเหลือมากกว่าคำว่ากำลังใจเนี่ยมันเป็นการเพิ่มชีวิตให้เขามีความหวังโยมเชื่อไหมว่าคำว่า